แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเปิดด้วย สวัสดีค่ะ เพราะว่าเป็น
พบกับพบกับรายการ
อ๋อสามสี
สามสี
สี
อ๋อเป็นหญิงไทยวันนี้ทำไมใส่ชุดนี้คะ
ใช่ค่ะ อ่าวันพุธนะคะ เป็นนโยบายต้องสนับสนุนผ้าไทยค่ะ
จ้ะจ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้วหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วกับผ้าไทย
ตอนนี้คนละครึ่งนี่รู้สึกจะหมดแล้วค่ะ น่าจะไม่ถึงเขาบอกว่าให้กำหนดถึงไอ้คริสต์มาสแต่น่าจะก่อนคริสต์มาสนะคะ
คืออะไรคะคุณ
มันเครียดมันเครียดมันใช้คนละครึ่งทุกวันเงินมันหมด
หมด
แล้วเอาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณ
ร้าน The Wolf Cafe ค่ะ
Coffee Coffee
Coffee Coffee
Coffee อ๋อ The Wolf Coffee อยู่
Coffee The Wolf Coffee ที่แปลว่า
สุนัขจิ้ง
ว้า
หมาป่า
The Wolf คือหมาป่า
The Wolf คือหมาป่า Fox คือสุนัขจิ้งจอกนะคะ
The Fox คือสุนัขจิ้งจอกนะคะทุกคน
อ๋อเพราะฉะนั้นเรามาร้านนี้จริงๆเรามาบ่อยมาก
ใช่
เราติดใจกาแฟ
ใช่ค่ะติดใจกาแฟ
วันนี้เราได้กาแฟคือ
รสชาติกาแฟ เป็นอเมริกาโน่ no sugar no syrup คั่วกลางนะคะ รสชาติกำลังดี
อ่าโอเคคุณระดา
อันนี้คาปูชิโน่
วันนี้เสียงเบานะคะนางใส่ชุดผ้า
คั่วเข้ม คั่วเข้มแล้ว
ใส่
ไทย
ก็หวานน้อย
ชุดผ้าไทย หวานน้อย
คั่วเข้มหวานน้อยคีนี่
คีนี่ คีนี่ก็ห้องน้ำ
คีนี่ ของคุณกระปิบนะคะเป็นอะไรคะ
ของก็ปิ่มจะเป็นอเมริกาโน่ no syrup no sugar คั่วเข้มนะคะ
แล้วได้น้ำแข็งเยอะกว่าสีด้วย
ใช่นี่นี่นี่
มันคือความลำเอียงของร้าน
เอา
ไม่เขาดูแล้ววันนี้กระปิ่มจิตจืด
ใช่วันนี้กระปิ่มสวยค่ะเพราะวันนี้
ระดา
น้องใส่ผ้าไทย
คุณเป็นไร
ไม่เอาพูดพูดไม่พร้อมไม่ได้นะเด็กๆเราเป็น
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณระดาคุณเป็นไรคะ
อ่า
ตั้งแต่สิวอยู่เดียวกัน เอาวันนี้ร้านนี้มีอะไรดี
เรา ร้านนี้มี
จริงๆแล้ว recommend คืออะไร
อ๋อ
อเมริกาโน่มะพร้าวไง
โคโค
โคโคนัท
นะ
coconut นะคะ แต่ว่าวันนี้สีไม่ได้ทานโซดาเพราะว่าลดน้ำตาลก็เลยเป็นอเมริกาโน่ธรรมดา
ใช่
เราใส่น้ำตาลจริงจังค่ะสีจริงจัง
นะคะ จริงจังระดา
อืม
เขาเริ่มกันหมดแล้วเมื่อไหร่ระดาจะเริ่ม
เอา ยังไงเราก็ยังจงรักภักดีต่อ
คาปูชิโน่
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 ร้านนี้มีอะไรบ้าง
เราจะไม่ทำร้ายตัวเอง
มีกาแฟ
มีกาแฟ
มีขนม
มี ขนมมีชา แต่ขนมขนมเคยลองทานสโคนไปนะคะใช้ได้
แต่กาแฟดี
ลองอะไรนะ
สโคน
สโคน
สโคนเบอร์รี่
ชิ้นเท่าไหร่นะเจ๊ยี่ห้าปะ
ชิ้นสโคนชิ้นเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบห้าบาทราคาย่อมเยากระปิดจำได้
อ่ามาฉันจำได้ สโคนที่นี่อร่อยนะคะสโคนที่นี่แต่เราตอนนี้เราช่วงนี้เรางดขนมนะคะเราก็จะพักก่อน
เนื่องจากเราอ้วน
เนื่องจากเราอ้วนขึ้นเนาะ
ร้านนี้บรรยากาศดีแสงดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครชอบถ่ายรูปสีแนะนำนะคะ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ดูบรรยากาศร้าน
บรรยากาศร้านบรรยากาศร้านทัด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  ทัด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 อันนี้คือเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์นะคะ
มุมมุมนั้นก็สีโปรดมากมุมแดง
มุมมุมแล้วก็นี่ทัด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 มันจะประมาณนี้
ๆมุมอ่านหนังสือทำงานได้นะคะ
นะคะ แล้วก็มีโต๊ะประชุมเนาะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะคุณสี
โต๊ะทำงาน นี่นี่โต๊ะทำงาน โต๊ะประชุม
ร้านอยู่ตรงข้ามโรงแรมอเวนี
ฉากสวยมากนะ ฉากสวยมาก แล้วก็จะมีผู้หญิงสองคน
ร้านอยู่ตรงไหนคะคุณระดา
อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมอเวนี
เอาวันนี้
อาอาวันนีทาง exit พอดีนะทางออก
เยื้องๆนิดนึงนะคะ
จะเห็นป้ายแซ่บเมนูอีสานไก่ย่างเขาสวนกวางนะอยู่ตรงข้ามเลย เข้าซอยโรงพยาบาลขอนแก่นเนาะหลังโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
ใช่ใช่ใช่หลังขอนแก่นทะลุได้
มาถนนประชาสโมสรนะคะริมถนนประชาสโมสรซ้ายมือนะคะตรงข้ามโรงแรมอวัน
ประชาสโมสร ใช่
กาแฟดีนะเนี่ย
อ่าข้างๆบ้านสหมิตรนะคะ
อร่อย
กาแฟดีมากบอกเลยกาแฟดี
อ่า อืม
นะคะ
อร่อยอ่ะ
แต่ว่าสีสีอะไรดี
กาแฟดีบรรยากาศดี ค่ะ
สีว่าอะไรดี
ดีทุกอย่าง
อืม
บรรยากาศดีกาแฟดีพนักงานน่ารัก
อ่า
นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้สามสีรีวิวของเราได้แต่กาแฟเพราะว่าขนมเราหมดนะคะ
ใช่จริงจัง
จริงๆร้านนี้เรามาตั้งแต่ร้านแรกๆที่เริ่มคนละครึ่ง
ใช่ ใช่
เพราะว่าเจสีได้โทนสัมภาษณ์มา
ใช่
แต่ว่าเราไปรีวิวร้านอื่น แล้วก็กลับมาที่เดิมนะคะ
เรารู้สึกผิด
<laughs> เรารู้สึกผิดเราก็เลยต้องกลับมา
ไม่เจสซี่ก็ก็ถือว่าเจสซี่รีวิวแล้วไงได้สัมภาษณ์ไงตอนนั้น
อ๋อ ใช่ใช่เราเรา
แต่มันไม่อยู่ในช่องเรา
สัมภาษณ์เรื่องคนละครึ่งแต่อันนี้มาเป็นช่องของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์
เออ กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ ในรายการ
สามสี่
สามสี
รีวิวนะบาย
บา ย
รักงานให้ทำ
ปาก จู
ช่วงนี้กูงดทำปากจู
จู <laughs>